สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผม หลังจากที่ ไม่ได้ลงคลิปมา 2-3 วันครับผมก็ไม่สบายนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะแล้วก็บรรยากาศที่บ้านนี่ก็เปลี่ยนแปลงครับผม Wi-Fi ก็มีปัญหาไม่รู้เป็นอะไรกันนักหนาช่วงนี้โอเค วันนี้ครับผมก็คาดว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ใกล้จะปิดเทอมกันแล้วหรือบางโรงเรียนก็ปิดเทอมกันเรียบร้อยแล้วครับผมก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าจะให้ผมเนี่ยสอนเล่นให้เพื่อนเนี่ยเล่นด้วยกันกับเพื่อนได้ก็ผมก็จะมาสอนเนาะ คลิปนี้ก็จะมาสอนเล่นกับเพื่อนล้วนๆเลยครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายอาจจะแถมการผสมปืน หลักการผสมปืนของมือใหม่เนี่ยเข้ามาอีกเล็กน้อยครับผมว่าการผสมปืนยังไง ให้ดูแล้วได้มีประสิทธิภาพเพราะว่าเล่นใหม่ๆเนี่ยปืนเรายังไม่มีเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับผมว่าเวลาเราจะเล่นกับเพื่อนเนี่ยมีวิธีไหนบ้าง โอเค ให้เราไปดูที่การเข้ากองรบครับผม นี่ครับผมเราก็สร้างกองรบขึ้นมาครับผมขั้นแรกนะครับผมเป็นตัวอย่างก่อนเลย เรามาดูว่าการสร้างกองรบเนี่ยสร้างกันยังไงก็คือกดเข้าไปสร้างกองรบแล้วจะเห็นด้านซ้ายมือเนี่ยคือจะเห็นคำว่าเพื่อน เพื่อนเนี่ย เราคำว่าเพื่อนตรงนี้หมายถึงว่าเพื่อนที่อยู่ใน Facebook ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนที่มีเป็น Facebook ครับผม คือเป็นเพื่อนกันใน Facebook เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราตรงนี้ครับผมว่ามีใครบ้างที่เป็นเพื่อนเราใน Facebook เนาะ แล้วก็อันที่2ตรงแคลนก็คือเพื่อนที่อยู่ในแคลนเดียวกับเราครับผม หรือกิลด์เดียวกับเรานั่นเองก็สามารถชวนได้เลยปกติอันนี้คือเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วครับผม อันที่3ครับผมเป็นประวัติการต่อสู้ นั่นหมายความว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาของเราเนี่ยก็สามารถแต่มัน จะอยู่ได้ไม่กี่คนนะครับผมมันจะรันไปเรื่อยเนาะพอเราต่อสู้ไปเรื่อยก็สามารถชวนคนที่ต่อสู้กับเรามีเคยร่วมต่อสู้กับเราหรือเป็นศัตรูของเราเนี่ย มาเล่นได้เนาะ โอเคงั้นจุดหลักๆเนี่ยผมจะบอกวิธีการชวนเพื่อนได้เล่นกับเฟซเนาะ มาไปดูกันครับผมออกจากกองรบ มีโปรโมชั่นมานี่ครับผมให้เราเข้าไปตรงตั้งค่ารูปเฟืองด้านบนครับผมนี่ครับ พอเข้าไปตั้งค่าเรียบร้อยแล้วให้เราไปล็อกอินกับเฟซตรงนี้ครับผม ก็คือนี่เลยชื่อบัญชี Facebook ตรงนี้ครับผม เนี่ยผมจะกดให้ดูเนาะ ก็คือนี่ครับอันนี้ผมล็อกอินแล้วอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ล็อกอินเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เข้าสู่ระบบเราก็กดเข้าสู่ระบบครับผม แค่นี้เอง แล้วมันก็จะรันเข้ามาใน Facebook ของเรา หรือถ้าเกิดมันไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เคยรันเนี่ย มันจะให้เข้าไปที่หน้า Facebook แล้วก็กดยืนยันไปตามปกติ แล้วมันจะเขียนอย่างนี้ครับผม คือเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ชื่อบัญชี Facebook ของเราขึ้นมาปั๊บ เราก็จะสามารถเลือกเพื่อนเข้ามาเล่นกับเราได้ครับผม แค่นี้เอง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายเนาะ เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจ เพราะว่า ผมเคยทำคลิปบอกมาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าอาจ จะ ทำนะ ผมว่าผมทำจำได้แล้วก็ สอนการผูกบัญชีด้วยเลยตอนนั้นเนาะ เนี่ยครับผม ตั้งค่าหน้านี้นะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม เรื่องการ ชวนเพื่อนเข้ามาเล่นกองรบเนาะ สำหรับคนที่ชอบเล่นกับเพื่อน แล้วก็เล่นกองรบเป็นประจำก็ นี่แหละครับผม ก็ตอบคอมเมนต์ให้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ โอเค แล้วคราวนี้เรามาดูการผสมปืนบ้างครับผม การผสมปืนเนี่ย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ปืนที่เราผสมไม่จำเป็น อย่างเราเล่นใหม่เนี่ย เราอาจจะมีปืนไม่ครบ เราก็ต้องผสมปืนเนาะหรือหุ่นบางตัวเนี่ยที่ต้องผสมปืนอยู่แล้ว ก็มีครับผม เพื่อช่วยครับผม การผสมปืนนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเอาปืนกับปืนมาบวกกันไม่ใช่นะครับผม การผสมปืนนี่หมายถึงว่าการใช้ปืนต่างชนิดกันอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างจอกสกอร์เปียนผมเนี่ยใช้ปืนต่างชนิดกันเนี่ย ก็คือชนิดเล็กใช้อีกแบบหนึ่งชนิดใหญ่ใช้อีกแบบหนึ่งสาเหตุที่ผมใช้แบบนี้ตอนแรกเลยก็คือ 1ปืนน้ำแข็งผมยังไม่มีครบเนาะผมก็เลยใส่ปืนชนิดนี้ก่อน และที่ใส่ปืนน้ำแข็งเข้ามาเนี่ย อันเล็กเนี่ยเพื่อช่วยเสริม damage ให้กับเจ้าโคโรนาครับผมเพราะว่าปืนน้ำแข็งเนี่ยมี skill ที่เพิ่ม damage ขาเข้าเนาะ ทำให้มีความแรงมากยิ่งขึ้นเวลา มันสะสม skill ครบเนี่ยทำให้โคโรนายิงตอนที่มันยิงช้าเนี่ยเพิ่ม damage มากขึ้นเพราะว่า skill ของปืนน้ำแข็งเนี่ยทำงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกะว่าถ้ามีครบแล้วเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาใส่ให้ครบเซต ข้อดี ของปืน ใหม่ๆเนี่ย มันมีข้อเสียนะครับการผสมปืนเนี่ย เดี๋ยวเอาข้อดีกันก่อนเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่น ยังไงเดี๋ยวลอง ผมจะเปลี่ยนหุ่นก่อน เปลี่ยนหุ่นเป็นเจ้านี่ครับผม ลีโอ เป็นนาตาชาก็แล้วกัน เป็นเจ้านาตาชานี่ครับผม นาตาชาเนี่ยมือใหม่เนี่ยต้องมีใช้กันเกือบทุกคนอยู่แล้วครับผมนาตาชานี่เราสามารถผสมปืนได้ครับผม แต่มีข้อแม้ว่าการผสมปืนนั้นข้อแรกเลย1ปืนต้องมีระยะเดียวกันครับผมเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนี่ครับผมอันนี้ผมใส่ปืนใหญ่ในระยะ 1,100 เมตร ผมก็จะ ใส่ปืนขนาดเล็กเนี่ยให้หาให้มีขนาดเดียวกันครับผม เป็น 1,100 เมตร แล้วยิ่งเป็นปืนประเภทเดียวกันคืออย่างเช่นยิงนัดเดียวเป็น sniper หรือเป็น ปืนกลหรือเป็นอะไรได้ มันจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยมันจะไปโดนศัตรู พร้อมกันทั้งหมดครับผม นี่คือข้อควรระวังในการผสมปืนเลย ถ้าเกิดเราเนี่ย ผสมปืนที่มีระยะน้อยกว่าเนี่ย มันจะทำให้ ปืนที่ไปโดนศัตรูเนี่ยไม่ครบกระบอกนั่นเองครับผมมี4ไปโดนแค่2อะไรประมาณนี้สมมติผมใส่500ไปอย่างเงี้ย ระยะมันต่างกัน มันจะทำให้เราเล่นยากครับผม มันจะทำให้เราเล่นยาก ต้อง ข้อแรกอย่างที่บอกเน้นย้ำเลยว่าต้องใส่ปืนระยะเดียวกันครับผม และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปืนแต่ละชนิดเนี่ยมันทำงานต่างกัน มันจะทำให้เราเนี่ยยิงศัตรูได้ต่อเนื่อง ถึง อาวุธ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวนี้เลย อย่างขนาดใหญ่ สมมติขนาดใหญ่ผมใส่ เจ้าตัวนี้ นี่ครับผม ผมใส่เจ้า กอรี่เนาะ ไป2กระบอก นี่ครับทำให้ดูกันสดๆเลยเราจะได้อธิบายกันถูกนี่ครับผมใส่เจ้ากอรี่ไปเลย2กระบอก ถ้าใส่แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเรายิงศัตรูระยะเกินกว่า500เนี่ย2กระบอกนี้จะทำงานแต่ในขณะที่เรายิงเนี่ย คือพูดตรงๆว่าโทรศัพท์เนี่ยมันเล็กเนาะการที่จะกดทีละ กระบอกเนี่ยมันกดค่อนข้างยากส่วนมากเราจะกดรวมเนาะกดรวมก็คือยิงพร้อมกัน4กระบอกมันจะทำให้ถ้าเกิดเกิน500เมตรเนี่ย ปืนตรงกระบอกขนาดเล็กเนี่ยทำงานยิงโดนศัตรูแต่ปืนขนาดใหญ่ยิงไม่โดน อะไรประมาณนี้นี่คือเหตุผลข้อแรกข้อ2ข้อดีของการผสมปืนมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกอรี่เนี่ยมันยิงออกมาชุดหนึ่งแล้วก็กว่าจะยิงอีกทีเนี่ยมันช้าถ้าเกิดเราผสมปืน ในแนวที่ยิงเร็วเข้าไปครับผม ในแนวที่ยิงเร็วเข้าไปในระยะ500เป็นพวก Punisher หรือ จะเป็นตัวช่วยครับผมนี่ Punisher จะมาเป็นตัวช่วยเราทันทีนะครับผม แบบนี้ครับ นี่ครับ จะทดสอบให้ดูครับผมแล้วก็จะไม่ใช่ทดสอบจะอธิบายให้ฟังง่ายๆครับผม ว่ามันมีข้อดีอย่างนี้นี่ครับผมเมื่อเราติด Punisher เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าพอเรายิงในระยะ500เนี่ยเท่ากันปั๊บเนี่ย กอรี่จะยิงออกมาได้เต็มที่ครับผมยิงรวดเดียวแล้วก็กระสุนก็จะ reload เนาะแล้วมันก็โหลดแล้วก็ยิงไปด้วย แต่ก็อัตราการยิงที่หลังตอนโหลดก็จะช้าลงแต่ Punisher เนี่ยจะยิงต่อเนื่องเลยครับผม ยิงต่อเนื่องจนลูกกระสุนหมดต่อให้กอรี่มันยิงช้าแต่ Punisher ยังยิงต่อเนื่องครับผมซึ่งการโดนยิงช็อตแรกเนี่ยศัตรูเนี่ยก็พลังก็ยุบค่อนข้างเยอะแล้วแล้วพอมาโดนยิงต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเกิดความลังเลครับผม และหลังจากนั้นพอ Punisher ยิงหมดปุ๊บเนี่ยมันจะ reload โดยที่มันจะไม่ยิงแล้วแต่ กอรี่ของเราเนี่ยก็จะยิงได้เรื่อยๆครับผม เพราะฉะนั้นจะทำให้การยิงเนี่ยต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆในเวลาที่เราไปกับศัตรูเนี่ยมันก็จะทำให้ damage เราเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยแบบว่า แบบมากกว่าปกติครับผมมากกว่าปกติคืออะไรเพราะว่าเรายิงศัตรูต่อเนื่องนั่นเอง สำหรับคนที่ยังมีปืนไม่ครบนะครับผมนี่ก็เป็นแนวคิดการผสมปืน ให้ได้ประโยชน์อย่างดีอย่างหนึ่งแล้วก็ปืนอย่างพวกนี้ก็ใช้ได้ครับผมก็เป็นอะไรที่ดีครับผมมันมีข้อแตกต่างกันถ้าใส่ Punisher ปุ๊บเนี่ย ระยะแรกเนี่ย คือยิงได้ต่อเนื่องก็จริงแต่ Punisher เนี่ยมันจะเบาเนาะ มันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ลังเลแต่ถ้าเพื่อนๆมีพวกนี้ครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันระยะ500อันนี้ยกตัวอย่างให้นาตาชาเต็มๆนี่ครับผมตัวนี้เลยเจ้าปิ้นนี่ครับผมถ้าเปลี่ยนใส่ปิ้นเนี่ยมันยิงจรวดออกมาเป็นกระสุนระเบิดชุดหนึ่งครับผมถึงมันจะไม่เร็วมากแต่มันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยโดน damage ในช่วงเวลา 1-3 วิเนี่ยอย่างเร็วครับผม ก็อย่างน้อยๆก็ต้องมีครึ่งหลอดนะครับผมเกือบครึ่งหลอดเนาะใน rank ที่อยู่กันอยู่เพื่อนๆอยู่เนี่ย น่าจะประมาณครึ่งหลอดเนี่ยเมื่ออัปเกรดเลเวลสูงๆเนี่ย มันแรงนะครับผมเนี่ยชุดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ถ้าเกิดผสมแบบนี้แล้ว มันจะช่วยอะไร ผสมอย่างลักษณะตะกี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ เรายิงเข้าไปชุดแรกเนี่ยโดนศัตรูเต็มๆครับผมกอรี่ทำงานเร็วแล้วก็จรวดเนี่ยโดนเต็มๆครับศัตรูนี่ยุบแน่นอนคือตามวิสัยแล้วไม่มีใครยืนให้เรายิงแบบเพียวๆ เพราะฉะนั้นเขาโดนยิงเขาต้องหลบ หลบเราก็จะมีจังหวะโหลดพอดีครับผมนั่นแหละคือเหตุผลของการใช้ปืนระเบิด Thunder เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างดีครับผมเพราะว่าเกิดยิงระยะ500เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดยิงระยะ300มันจะโดนแบบหนักๆครับผมเต็มๆไปเลย นี่ครับผมชุดนี้ก็ใช้ได้เนาะเป็นชุดที่ติดปืนมาติดตัวมาอยู่แล้วครับผม เนี่ยติดหุ่นที่เราซื้อใหม่ๆมาเนี่ยไอ้หุ่นที่เพื่อนๆว่ามันไม่ดีเนี่ยจะมีปืนพวกนี้ติดมาให้เราก็อัปเกรดให้ มันอัปเกรดไม่แพงครับผมระยะช่วง เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยช่วงไต่แรงเนี่ยโอ้โหรับรองเลยว่า มันทำ damage ให้เพื่อนๆเนี่ยมหาศาลเนาะอัพถึงเลเวล5ประมาณเลเวล7ก็พอแล้วครับผมก็ใช้ไต่ rank ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วพอเรามีปืนดีขึ้นมาก็ เราก็ค่อย อัปเดตปืนดีๆแล้วก็มาค่อยๆทยอยติดให้ครับผมสำหรับสายฟรีที่เหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ทยอยเนาะแล้วก็ด้วยความที่เราเล่นมานานเราก็จะได้ปืนดีๆมาใช้ตรงกับตัวเราครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะ ห่างหายไปนานก็อย่าลืมนะครับผมยังคิดถึงเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ